Corner. She is 33 years of age, stands 163 centimeters tall, with a fight record of 27 fights, 20 wins. Please put your hands together for Desiree Rovira from Spain.
สาวจากแดนกระทิงดุสเปนครับเดซิรี่โรวิล่าจากทีมงานเซเว่นมวยไทยยิม ก็อยู่กับมาเทียสกาลินาโรครับหนุ่มจากอิตาลีครับ วัย 33 ปีแล้วครับ 163 เซนติเมตร นี่ครับมาเทียส
และสำหรับนักชกจากมุมแดงครับอายุ 24 ปีสูง 163 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 30 ไฟต์ชนะ 21 จากสุราษฎร์ธานีประเทศไทย ขอเชิญพบกับแนนซี่มกชยาลา from Thailand.
สาวตาหวานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แนนซี่มกช.ยะลา นี่ถือว่าดังเลยนะครับในแถบภาคใต้ครับในด้านของมวยหญิง
163 เซนติเมตรเท่ากันกับ 50 กิโลกรัมเท่ากันอายุ 24 กับ 33 ปีครับ สดกว่าครับแนนซี่แต่เป็นสายพลิ้วขณะที่จอมเก๋าอย่างเดซิลี่เนี่ยสายลุยครับ
ฝีมือปะทะกับลำหนักครับคู่นี้ โอ้ยกไหล่บังคางเลยครับเดซิรี่โรวิร่าครับ สังเกตการซ้ายของเธอครับ ไต่ซ้ายมาแนนซี่พยายามจะเอาคืนครับถีบซ้ายยันไป
หวดล่างครับแนนซี่ นี่สายพลิ้วนะครับออกแข้งสวยงามครับ ทีบ โอ้โห คนละแข้ง เดซี่นี่ก็เป็นประเภทเครื่องร้อนช้าครับยกแรกๆนี่ยังไม่เร่งครับ
ขยับหาช่องครับอยากจะออกยังไม่ออกครับเดซิรี่ครับ หรือว่าเดซี่โรวีร่าครับ ถีบซ้ายยันไว้ หมัด 1-2 ครับไม่โดน
แข้งซ้ายสวยครับแนนซี่
ขยันออกนะครับแนนซี่ครับเอาเตะหลุดครับเดซี่
เป็นประเภท จังหวะฝีมือ สวยงามครับพลิ้วไหวครับแนนซี่ โอ้กระโดดเข่าลอย แข้งโอ้โหเดซี่ก็สวนมาเหมือนกันครับ
จังหวะบุกนี่ก็พยายามบุกเข้าทำนะครับแนนซี่ โอ้โห
โอ้โห น้ำหนักนี่ต่างกันเลยครับการออกแข้งครับ
ไม่ต้องเล็งนานครับอาวุธของเดซี่ครับ คิดแล้วก็หวดเจอช่องแล้วก็หวดเลยครับ ไปขวาครับ
กระโดดเข่าลอยไม่ถึงครับแนนซี่
แต่ก็ใช้ความพลิ้วให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเลยครับแนนซี่รู้แล้วครับว่าถ้าปะทะกับเดซี่ถ้าปะทะกันซึ่งหน้านี่อาจจะเสียเปรียบเรื่องแรงปะทะนะครับ
ดีครับหมัด 1-2 แล้วก็ถอยออกมาครับแนนซี่ให้ยิ้มครับ เตะขวาต่อยขวาเนี่ยครับไม้คู่ครับโอ้ทำดีครับ เดซี่ ลุกขึ้นมาแล้วก็ผายมือบอกเฉยๆครับ แนนซี่ยังพลิ้วอยู่ครับ
ขยับเร็วนะครับเดซี่ครับ เจอแข้งซ้าย
ผ่านยกแรกครับ ยังพลิ้วอยู่ครับสาวจากสุราษฎร์ครับแนนซี่ ส่วนคนนี้ครับ ยังหาจังหวะตัวเองอยู่ดูภาพช้าครับ คนละแข้งครับ เตะหลุด หวดขวาเต็มๆครับ
ทำได้ดีครับลูกนี้ของแนนซี่ครับ หมัดขวานี่ก็โอ้โหเต็มๆครับ
ไม้คู่ครับ แข้งขวาตามด้วยหมัดขวาครับ
ลุยต่อครับยกที่2ครับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ ไทยกับสเปน ลุยแหลกเลยครับ ต้นยกครับเดซี่
แนนซี่ต้องพลิ้วให้ดีครับอุ้ยโดนแล้วโอ้ต้องระวังครับแนนซี่อย่าบวกซึ่งหน้าครับ
โอ้มาเน้นหมัดนะครับยกนี้ของเดซิรี่โรวิล่าครับเข้ามาแข้งขวา ใช้ลูกแข็งแรงนะครับดันหน้า
โอ้ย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 โอ้โหปักศอกแบบฤาษีบทยามาอีกครับ โอ้ตีหน้ายักษ์เข้าขู่เลยครับเดซี่
ก็ต้องเดินไม่ให้แนนซี่มีเวลาหายใจเลยครับ ขยับเร็วเดินเร็วแข้งขวามาแล้วก็อ้าวแนนซี่ดีครับมีโต้
หวดขวาเข้าไปครับแนนซี่ก็มีสวนคืนอ้าวดูปากศอกเนี่ยครับ โอ้อันตรายครับแบบนี้ครับ
แต่เดินแบบนี้ครับต้องเดินให้ดีเดินให้เร็วเดินให้ติดครับ ปากศอกโอ้ย
โอ้โดนศอกโอ้ยย่อเลย โอ้อาการไม่ดีแนนซี่
โอ้แบบนี้เห็นเนี่ยก็ขย้ำครับเข่า
โอ้ยโดนเข่าอีก
โอ้หลับตาปีแล้วครับเจอศอกแล้วครับเจอศอกปักเข้าไปอีกแล้ว กระเด็นไปครับแข้งขวาตามศอกฟัน
โอ้ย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 เข้ามุมอับต้องนับหรือเปล่าครับน้องพีชกรรมการครับ โอ้น้องพีชผู้ระหงกรรมการต้องนับก่อนครับโอ้อาการไม่ดีแนนซี่ โอ้จะพลิ้วไม่ออกครับ
โอ้แกก็ลุยหนักจริงๆครับเดซี่ครับ แล้วมาได้นับนี่โอ้โหยิ่งฮึดเลยครับมีแรงขึ้นมาเลยปักศอกเข้าไปอีกแล้วเตะขวาอัด โอ้แทบไม่เป็นกระบวนเลยครับแนนซี่ตอนนี้
ต้องกอดครับแนนซี่บอกขอกอดหน่อยครับโอ้ยเดซี่ไม่กอดด้วยครับ
แต่ยังไม่นับนะครับน้องพีทเดินต่อครับเดซี่ครับเข้าไปโอ้โหเบียดมากลับหลังโอ้โห
โอ้ย ที่
หัวที่หัวต่ำครับ
โอ้หน้าตาบอกบุญไม่รับเลยครับแนนซี่
โอ้สองนับเข้าไปแล้วครับยกนี้ เหมือนพยายามรวบรวมสมาธิอยู่ครับ
โอ้อีก40กว่าวินาทีครับ จะพ้นวิกฤตไหมครับแนนซี่ โอ้เด
โอ้ เบี่ยงไม่โดนครับอันนี้ โอ้อาวุธตอนนี้เบาไปหมดเลยครับแนนซี่เจอแข้งขวา
โอ้กัดฟันบวกครับโอ้กัดฟันบวก
ถอยอีกแล้ว
ศอกไม่โดนโดนเข่าโอ้ถอยกรูดกรูด โอ
โอ้ศอกครับเรียบ้ร้อยครับจบเลยครับ
ย โบกเลยครับน้องพีท
โอ้โหสู้ความแข็งแกร่งไม่ได้จริงๆครับ ในช่วงยกแรกนี่ยังพลิ้วได้อยู่นะครับแต่พอเดซี่เดินแล้วก็โอ้โหโหดจริงๆครับสาวสเปนรายนี้
เดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่าโดนอะไรไปบ้างครับดูครับนี่จังหวะโดนศอกนะครับ โอ้ตัวงอเลยครับ นี่เป็นนับสุดท้ายแล้วนะครับนับที่3ครับ หน้าตานี่แทบจะร้องไห้เลยครับแนนซี่ โอ้ก็โดนหนักจริงครับสะสมมาเรื่อยๆครับ
โอ้ก็พยายามอย่างเต็มที่เลยครับแนนซี่มกชยะลา
In round number 2, give it up for the blue corner.
แล้วก็เป็นเดซิรี่โรวิร่าครับจากสเปนครับแหม่เก๋าซะอย่างครับเอาชนะทีเคโอไปได้ในยกที่2ครับ